ทีนี้ไปดูเรื่องของเอเชียกันบ้างนะครับเมื่อวานมีการสัมมนานะครับของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Eastspring ครับมีชื่อหัวข้อนี้เลย The Rise of Asia is Reshaping the World นะครับซึ่งก็จะมีนะครับอาจารย์นิเวศเหมวชิรากรนะครับก็มีอาจารย์อาร์มตั้งนิรันดรนะครับมาพูดคุยกันไม่จะเป็นเรื่องของทางด้านเวียดนามเองก็ดีหรือจีนเองก็ดีพิธีกรงานนี้น่ารักมากชื่อว่าศิรัทยาอิสระภักดีนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่านอกจากพิธีกรซึ่งมีการสอบถามทำให้เราได้เข้าใจเรื่องตลาดเวียดนามกับจีนแล้วเนี่ยใจความของแต่ละท่านเขาว่าอะไรกันบ้างนะครับอาจารย์นิเวศนะครับเหมวชิรากรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับท่านก็ลงทุนในเวียดนามที่เฟิร์นบอกมาเป็นเวลาประมาณสิบปีท่านเฝ้าดูพัฒนาการของเวียดนามมายาวนานแล้วนะครับท่านบอกแบบนี้ครับบอกว่าณเวลานี้เนี่ยจากปัญหาเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายสงครามเย็นหลายคนคุ้นเคยสงครามเย็นคือสหรัฐกับทางสหภาพโซเวียตนะครับตั้งแต่ปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองเรื่อยมาจนกระทั่งสหภาพโซเวียตแตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับปัญหาแบบนี้ครับส่งผลดีต่อภูมิภาคของเราก็คือเอเชียเพราะสองฝ่ายก็จะต้องแข่งขันกันแหละครับในการหาพรรคพวกเข้าไปลงทุนในเครือข่ายโอกาสในการขยายลงทุนในภูมิภาคเราก็เยอะขึ้นอย่างไรก็ตามครับสงครามเย็นรอบใหม่ในครั้งนี้จะมีเรื่องการกีดกันเทคโนโลยีมาด้วยทำให้การคว่ำบาตรทางการค้าก็จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทำให้ปัญหาเชิงภูมิรัฐศาสตร์นี้นะครับก็จะเชื่อมโยงกับการลงทุนซึ่งต่างจากในอดีตต้องยอมรับสมัยสหภาพโซเวียตอเมริกาเนี่ยต่อสู้ในเชิงแสนยานุภาพกับวิทยาการเป็นหลักแต่เรื่องการค้าไม่ได้แข่งกันนะครับอาจารย์นิเวศบอกว่าเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดจากสถานการณ์นี้เพราะเป็นด่านหน้าความขัดแย้งบุคลากรเขามีคุณภาพต้นทุนธุรกิจของเขายังต่ำต้องบอกงี้นะฮะค่าแรงขั้นต่ำของไทยตอนนี้อยู่ประมาณสามร้อยสามสิบห้าบาทเวียดนามเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเขาอยู่แค่สองในสามของเรานะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนธุรกิจต่ำบุคลากรเขาใครคุยก็บอกว่าขยันมากนะฮะคาดว่าอีกสิบปีอาจารย์นิเวศบอกเศรษฐกิจเวียดนามจะแซงหน้าไทยรายได้ต่อหัวของเวียดนามซึ่งตอนนี้อยู่ที่หนึ่งในสามของบ้านเราจะสูงกว่าไทยในสิบห้าปีอาจารย์นิเวศบอกแบบนี้จากนั้นเวียดนามจะเวียดนามจะแซงหน้าไทยในแทบทุกด้านนะครับอาจารย์บอกสงครามเย็นครั้งที่แล้วครับก็คือโลกเสรีกับโลกคอมมิวนิสต์นี้เนี่ยไทยเป็นหน้าด่านนะครับบทบาทก็เลยเยอะคงเห็นนะครับว่าสหรัฐก็ใช้ประเทศเราเนี่ยเป็นฐานในการที่จะปฏิบัติการในภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามเวียดนามหรือว่าสงครามในกัมพูชาแบบนี้เป็นต้นตอนนี้ถนนทุกสายวิ่งเข้าไปที่เวียดนามครับลงทุนก็เข้าไปเยอะเศรษฐกิจเติบโตปีนี้เขาก็วางนะครับเป้าหมายจะเติบโต เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คนย้ายการผลิตเวียดนามเยอะเราไปหวังให้แบ่งบางส่วนมาที่ไทยคงยากเพราะคู่แข่งอุตสาหกรรมเดียวกันเวียดนามจะมีต้นทุนถูกกว่าอย่างที่บอกค่าแรงขั้นต่ำเขาต่ำนะครับสองในสามเท่านั้นเองนะครับดังนั้นแข่งขันไม่ยากอีกไม่เกินสิบปีเขาจะแซงเราได้อาจารย์นิเวศว่ามาแบบนี้อาจารย์นิเวศบอกถ้าตัดสินใจลงทุนต้องเลือกประเทศที่ไม่มีปัญหาเวียดนามสบายที่สุดตอนนี้ครับเพราะครบทั้งสองซีกเลยนะครับทั้งจีนแล้วก็ทั้งตะวันตกนะครับก็คล้ายไทยแหละครับแต่เวียดนามก็อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบมากกว่าบุคลากรมีคุณภาพ ทำให้แม้ว่าจะเปิดประเทศช้ากว่าแต่เขาไล่ตามมาเร็วมากการปกครองของเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ก็จริงครับแต่ว่าเป็นทุนนิยมคล้ายจีนสมัยเปิดประเทศคงน่าจะหมายถึงสมัยเติ้งเสี่ยวผิงอาจารย์นิเวศบอกว่าตอนนี้ท่านลงทุนในหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับหก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหุ้นไทยเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามอาจารย์นะครับบอกว่าแล้วอาจารย์มองเรื่องของหุ้นไทยอย่างไรอาจารย์บอกว่าเป็นตลาดที่ไม่ค่อยน่าสนใจลงทุนได้เรื่อยๆแต่หาบริษัทโตเร็วๆยากนะครับบริษัทใหญ่ๆในไทยก็จะมีแต่หน้าเดิมอาจารย์ว่าแบบนี้ไม่เปลี่ยนแปลงมาเป็นสิบปีแล้วไม่มีรายใหม่ที่จะมาแซงหน้ารายเก่าผมก็คืออาจารย์นิเวศบอกว่ายังนึกไม่ออกนะครับว่าเราต้องไปต่อยังไงบริษัทแก่ๆเริ่มอิ่มโตไปแล้วตัวใหม่ๆที่ขึ้นมาก็ไม่มีเราติดอยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย ปีเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยมาเก้าปีแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไปอีกปีหนึ่งคือเก้าบวกหนึ่งก็จะกลายเป็น lost decade คือทศวรรษแห่งการถูกลืมนะฮะเป็นที่เรียบร้อยไปดูด้านจีนกันบ้างครับอาจารย์อาร์มตั้งนิรันดรนะครับผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพูดในเวทีเดียวกันนี้เลยนะครับบอกว่าความสัมพันธ์จีนสหรัฐปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนสามีภรรยาครับที่แต่งงานกันแล้วสำคัญมากไปกว่านั้นมีลูกกันแล้วด้วยนะครับเพราะเศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายเชื่อมโยงกันสูงมากทำให้สงครามเย็นครั้งนี้แตกต่างไปจากยุคโซเวียตที่มีสัญญานุภาพแต่ไม่มีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจอาจารย์อาร์มบอกว่าสหรัฐพยายามทำให้จีนโตช้าแต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับที่ต้องพึ่งพาจีนจีนเองก็ทำอะไรไม่ได้เต็มที่เพราะก็พึ่งพายุโรปกับสหรัฐสูงเหมือนกันปัญหาภูมิรัฐศาสตร์พวกนี้ซับซ้อนกว่าเยอะเลยนะครับอาจารย์อาร์มบอกว่าประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ที่โลกต้องติดตามในช่วงที่เหลือปีนี้มีสามประเด็นนะครับข้อแรกเลย พัฒนาการสงครามของยูเครนครับใครอึดกว่ากันปูตินจะทนได้ยาวนานไหมหรือสหรัฐกับยุโรปจะทนได้มากกว่านะครับจนกระทั่งต้องมีการผ่อนคลายการคว่ำบาตรเศรษฐกิจก่อนกันอ่ะสองครับการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่เมื่อกี้เมื่อกี้เราไล่เลียงข่าวกันไป ที่จะมีในเดือนตุลาคมนะครับจีนจะใช้เวทีนั้นเป็นแพลตฟอร์มในการประกาศนโยบายต่อไปให้ทราบว่า จะให้น้ำหนักเรื่องไหนระหว่างความมั่นคงการพึ่งพาตัวเองกับไปมุ่งเน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ อาจารย์อาร์มบอกว่ามีการวิเคราะห์แนวนโยบายของจีนออกเป็นสองทฤษฎีครับแนวทางแรกบอกว่าทุกๆสิบปีจีนจะกลับมาใช้การสลับนโยบายตึงเครียดกับผ่อนคลายนะครับในสิบปีที่ผ่านมาเป็นยุคที่นะครับตึงเครียดไปแล้วการประชุมรอบนี้จีนอาจหันมาผ่อนคลายนะครับก็สีจิ้นผิงก็ครองอำนาจมาสองสมัยก็คือสิบปีพอดีทฤษฎีที่สองครับมองว่านโยบายของจีนเปลี่ยนเป็นวงรอบอันนี้ขยายวงใหญ่หน่อยสามสิบปีครับเข้มงวดในยุคประธานเหมาสามสิบปีถัดจากนั้นผ่อนคลายในยุคเติ้งเสี่ยวผิงนะครับ เจียงเจ๋อหมินหูจินเทาเป็นไปได้ว่ารอบนี้จีนจะกลับมาเข้มงวดอีกครั้งหนึ่งอันนี้มองอีกแง่หนึ่งทีนี้นะครับก็ถามว่าแล้วระหว่างทางที่หนึ่งกับทางที่สองของจีนไปทางไหนอาจารย์บอกคงผสมผสานครับก็คือแข็งกร้าวในบางเรื่องสู้กับสหรัฐขณะเดียวกันก็ผ่อนคลายภายในกันมากขึ้นซึ่งเราจะได้เห็นภาพแบบนี้ในการประชุมที่กำลังจะมาถึงทีนี้ประเด็นที่สามกันบ้างครับการเลือกตั้งนะครับ midterm election ของสหรัฐส่งผลต่อการดำเนินนโยบายสหรัฐ อาจารย์อาร์มบอกนะครับบอกว่าแนวโน้มปัจจุบันเศรษฐกิจจีนในระยะสั้นดูไม่สดใสครับแต่ระยะยาวจีนเป็นประเทศที่ยังมีศักยภาพสูงประเมินว่าเลวร้ายที่สุดเศรษฐกิจจีนก็ยังคงใหญ่เป็นอันดับที่สองแค่ไม่แซงหน้าสหรัฐก็แค่นั้นเองนะครับทีนี้นักวิจัยส่วนใหญ่นะครับยังเชื่อว่าขนาดเศรษฐกิจจีนจะแซงสหรัฐได้ใน สิบถึงสิบห้า ปีก็แน่นอนถ้าท่านไปดูจำนวนประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกับ สามร้อย ห้าสิบ ล้านเนี่ยมันก็ห่างกันสี่เท่าตัวเลยนะครับเชื่อว่าวิกฤตขนาดใหญ่ไม่เกิดขึ้นกับจีนอันนี้นักวิเคราะห์ว่ามาแบบนี้เพราะรัฐบาลก็ใช้นโยบายในการควบคุมที่อุดรูรั่วได้เศรษฐกิจจีนก็คงเติบโตแต่อาจจะช้าลงนะครับดร.อาบอกว่าปัจจุบันนะครับคนบอกภาคอสังหาจีนซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับในเศรษฐกิจจีน สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะไปต่อไหวเป็นเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่าจีนเองเขาก็มีแผนการในการผลักดันหัวจักรอื่นๆนะครับคืออะไรบ้างครับนั่นก็คือภาคพลังงานสะอาดยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาทดแทนจีนมีในหัวแล้วครับว่าเขาจะเดินต่ออย่างไรอ่ะอันนี้อาจารย์อาร์มท่านไล่เรียงมาให้ฟังแบบชัดเจนเลยนะครับเฟิร์นครับ
อืม จริงๆก็ถือว่ามีประเด็นน่าสนใจโดยเฉพาะมิติของการลงทุนด้วยนะคะ เพราะว่าทางด้านของ
อืม
Group ซี อี โอ ของ Eastspring Investment เนี่ยนะคะ ก็บอกว่าจีนก็ดูเหมือนว่าจะใหญ่เกินกว่าที่ใครจะหลีกเลี่ยงอิทธิพลของเขาได้นะคะ แม้ว่าผลกระทบในระยะสั้นจะค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะมีต่อเนื่อง แต่ว่าถ้ายาวๆไปนะคะ อานิสงส์ของจีนอาจจะต้องจับตากันต่อเนื่องเช่นเดียวกับที่อาจารย์อาร์มบอกไว้นะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ